เฟซบุ๊ก ของนายเอกยุทธ์อัญชันบุตรเมื่อวานนี้นะคะนายเอกยุทธ์ได้เขียนข้อความที่มีเนื้อหาดูถูกผู้หญิงชาวเหนือโดยเขาได้กล่าวถึงสาวเหนือที่ไร้การศึกษาหรือว่าขี้เกียจว่ามักจะทำงานขายบริการซึ่งข้อความนี้ก็มีผู้แสดงความคิดเห็นต่อนะคะมาเกือบเอ่อมีความแสดงความคิดเห็นนะคะต่อมาเกือบพันข้อความโดยมีทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยซึ่งหลังจากที่เขาเขียนข้อความนี้ก็มีผู้ตั้งแฟนเพจมั่นใจคนเหนือไม่พอใจเอกยุทธ์อัญชันบุตรกับการดูถูกชาวเหนือเป็นหญิงขายบริการทันทีซึ่งเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะคะมีผู้ร่วมแฟนเพจนี้กว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คนแล้วนอกจากข้อความดังกล่าวค่ะนายเอกยุทธ์เองก็ยังเขียนการรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีว่าไม่ใช่ของครอบครัวไม่ใช่สถานที่ฝึกงานและตำหนิการทำงานรวมทั้งมีข้อความตอบโต้กับผู้หญิงกับผู้กับไม่ใช่ผู้หญิงนะคะขออภัยค่ะมีความข้อความตอบโต้นะคะกับผู้ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นคัดค้านอย่างต่อเนื่องค่ะ